กราบสวัสดีครับนะ ปี้น้องยูทูบ ปี้น้อง FC ตี้น่าฮักทุกทุกท่านเนาะครับเนาะ ตลอดจ๋นเถิงปี้น้องตี้เข้ามาติดต๋ามรับชม สำหรับวันนี้เนาะครับเนาะ ก็ยังอยู่กับเฒ่าซิ่ง new version เนาะ ต๋อนแลงๆ บ่ายๆ นี่ก็ฮับภารกิจ เป๋นกิจวัตรประจ๋ำวันเนาะ รดน้ำต้นไม้ บ่ใจ้ต้นไม้ เป๋นพืชผักสวนครัวตี้เฮาปลูกไว้เนาะ พร้อมเถิงไม้ประดับตี้ลูกสาวปลูกไว้หื้อตวยเนาะครับเนาะ วันนี้ก็ได้เวลามา รดน้ำผักเนาะครับเนาะ ก็บ่มีหยังนัก บ่มีหยังหลายเนาะ สำหรับพืชผักตี้เฮาปลูกไว้ก็จะมีเนาะ พริกเนาะ บะเขือ แล้วก็มีฟักทองหรือว่าฟักแก้วเนาะ บ้านผมฮ้องฟักแก้ว อันนี้ก็คือผักขี้หูดเนาะ ฟักทองมีนี่แหมนึ่งต้นเนาะ แล้วก็จะมีอันนี้มะเต้าหรือว่าแตงโมเนาะ มันออกคนเดียวมัน น่าจะเป๋นช่างตี้ทำบ้านเปิ้นเอาซื้อมาแล้วก็เอามาปอกกิ๋นเนาะ เม็ดมันตกค้างแถวๆ นี้มันก็จะออกเนาะครับเนาะ นี่ก็จะมีมะนาว ปุ้นมะนาวเนาะ แล้วอันนี้ดอกลิงลาวนี่ครับเนาะ ดอกลิงลาวมีปุ้น เนี่ย ดอกลิงลาวเนาะครับเนาะ บ้านผมฮ้องดอกลิงลาว เอาไว้ใส่แก๋งแคเหมาะขนาดเนาะปี้น้องนี่นะ ปลูกเมินแล้วแบบมันบ่ค่อยใหญ่ ได้ย้ายออกปลูกเนาะครับเนาะ ก็ชมกั๋นไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ รดน้ำต้นมะกรูด เอาต้นขนาดนี้มาปลูกเนาะ นึกว่าตายแล้ว ตอนแรกมันแตกยอดออกมา นี่ แล้วทีนี้มันก็แห้งไป ก็นึกว่ามันตายแล้วเนาะ พอดีมันเกิดแตกยอดออกมาใหม่ ก็เลยดีใจหน่อยว่ามันยังบ่ตายเนาะ นี่แตกยอดออกมาใหม่แล้ว น่าจะรอดอยู่นะ ผมว่าเนาะ ก็เลยต้องขยันเอาน้ำให้มันกินหน่อยเนาะ นี่ นี่ก็กล้าบักหุ่งล้วนๆ ดอก กล้าบักหุ่งล้วนๆ ทางนี้ก็มีเนาะ กล้าบักหุ่ง หรือว่าบักกล้วยเตด บ้านผมฮ้องบักกล้วยเตดเนาะ นี่ก็เอาผักบุ้งมาจากหนองสระตี้ไปเก็บมาแก๋งคราวแล้วเนาะ เก็บผักบุ้งมาแก๋ง เอาก้านแก่มันมาปลูกไว้นี่เนาะ โอ้ แตกยอดยาวแล้ว ว้าว อันนี้เก็บไปกับตำส้มบักหุ่ง กิ๋นไปละหนึ่งรอบเนาะครับเนาะ ภารกิจสุดท้ายในแลงนี้เนาะ ไป ปฏิบัติภารกิจสุดท้ายสำหรับเย็นนี้ แก้มะเขือเทศ มะเขือส้ม แก้พริกนะครับเนาะ นี่ก็ผักปังยอดก่ำลังงาม สักวันจะเก็บไปเจียวผักปังใส่จิ๊นส้มเนาะ นี่ก็ใบหยัง ใบกอมก้อหรือว่าใบกะเพราก็บ่แน่ใจ๋นะครับเนาะ นี่ภารกิจสำหรับแลงนี้ วางก่อน ต้นขิงหนึ่งต้นเนาะ นี่ แล้วก็ต้นผักกูดเนาะ หนึ่งต้น แล้วก็ผักไผ่ แล้วก็ต้นไม้สักหนึ่งต้นเนาะ ไม้สักทองนะเนี่ย เสร็จแล้วก็มาต้นกระเจี๊ยบหรือว่ามะเขือเนาะ มะเขือหยังก็ มะเขือมื่น นี่ผักแค นี่ เสร็จเรียบร้อย เหลือสุดท้าย ใส่หื้อต้นกล้วยปลูกใหม่เนาะครับเนาะ เสร็จสิ้นภารกิจ อะหยังหมู่นี้ก็ละเกะละกะ ยังบ่ได้เก็บบ่ได้เผี้ยวเนาะ ตู้นี่ก็ยังบ่ได้เอาออกไปเผา เออเนาะ ก็ผักปังยอดเหมาะขนาดพี่น้อง นี่ กล้าพริกของออกมานี่ สามก้า สี่ก้าเนาะ อาจจะได้กิ๋นอยู่เนาะ โอเค สำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเต้าอี้เนาะ ไว้ปะกั๋นในคลิปต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับเฒ่าซิ่งตวยเนาะครับเนาะ ครัวขนออกมาละเกะละกะ บ่ตันได้เก็บได้เผี้ยวเตื้อเนาะ ขอบคุณทุกท่านตี้เข้ามาติดต๋ามรับชมนะครับเนาะ แลงนี้ก็ขอขอบพระคุณและก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย